ชีพอันนาอันดา
อีคิวจะมาเก็บกล้วยนะคะทุกคนนี่
แกะออกมาเป็นต้น เร็วๆเราจะได้ไป แกะ
อีคิวทำไรอ่ะอีคิวเก็บกล้วยกินแล้ว
ช่วยกันแกะสิจะได้
มีช้างป่าด้วยนะทุกคนนี่ อันดาแม่มีช้างป่าด้วย
ไหนจริงด้วยช้างป่า
ช้างป่า
ตามล่าหาช้างอยู่ไหนเนี่ย
ตามล่าหาช้างช้างอยู่ไหน
ไม่รู้จัก
ช้างอยู่ไหนลูก
ช้างอยู่นู่น
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงอื่นโอ๊ย ต้องมา
นาอันนาถึงขั้นหักกล้วยเลยเหรอ
มันหักเอง
มันหักเองนี่
โอ๊ยสงสาร น้องสงสารน่าหู มันตายแล้ว
โมเดลทำต้นกล้วยหักเหรอ เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
เล่นหมาก้านกล้วย
อุ้ยหมาก้านกล้วย
กล้วย
หมาก้านกล้วยอีคิวก็มีเหรอครับ หมาก้านกล้วย
ถูกแล้วแบบนี้ถูก
โมเดล ทำไมม้าโมเดลหางหักล่ะ
ม้าของอันนาก็หาหักกันแล้วหนึ่ง
ไหนอนนาขี่ยังไงขี่ยังไงขี่โชว์สิขี่โชว์มามาสิ
อันนี้ของอันนาอันนามีอีกตัวค่ะ
อ๋ออนนามีหนึ่งตัวของอันดาอ๋ออนนาขี่มาหาอันดานะคะนี่คน
เพิ่งซื้อม้าตัวใหม่มา
อันนี้ม้าตัวใหม่เหรอคะ
ก็เลยหักแบบ
อ๋อ นี่นะคะ
โมเดลก็เพิ่งซื้อ
เอานะคะอันนี้ม้าตัวที่หนึ่งชื่ออะไรคะ
อันนาโมเด
เอาโมเดลก่อนนะคะตัวที่สองคะอันนา
ล อันนาค่ะ
อะ ตัวที่สาม
อันดา
นะคะเรามีวันนี้เราจะมาดูม้าแข่งกันนะคะทุกคน
วัน
เดี๋ยวยังค่ะยังนะคะแต่ต้องรอสัญญาจากกรรมการก่อนนะคะทุกคน
วันทุกทีนะ
3, 2, 1, go!
มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะมาอันดาเข้ามาแล้วอันนามาแล้วนะคะนี่
เย้
โมเดลมาแล้วค่ะอีคิวเข้ามาแล้ว อันดาได้ที่หนึ่งนะคะอันนา
อันนาได้ที่สองโมเดลได้ที่สามคิวได้ที่สี่
แข่งของเราตัวที่สี่ที่แข่งแพ้นะคะ ผู้แพ้ก็ต้องยอมรับนะคะจะมีรถมารับไปค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะคนแพ้ค่ะ คนแพ้ต้องโดนตัดออกนะคะ โมเดลที่สามก็ต้องนอนไปเหมือนกันนะคะนี่รถมารับโมเดลแล้วค่ะทุกคน คนแพ้ก็ต้องยอมรับไปนะคะทุกคนนี่มีรถมาเก็บค่ะ
มันมา
เด็กๆนี่มันคือ
ไม้ฝ่า
ไม้กวาดของโมเดลเป็นไม้กวาด
มันคือดรัมเมเยอร์
อันนี้เป็นไม้คทาดรัมเมเยอร์นะคะทุกคนนี่ของโมเดลเป็นอะไรคะ
โยแล้วรับ
ไม้กวาดม้ากลายเป็นไม้กวาดไปนะคะทุกคน
โยแล้วรับ
โยนแล้วรับได้เลยนะคะ
ก็แปลว่ามันเป็นดรัมเมเยอร์
อันดานะเหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังเดี๋ยวมาม่าจะเอารถมารับนะเดี๋ยวมาม่าโทรตามป๊าป๊ากับอีคิวแป๊บหนึ่ง
ขวานมาก ขวานมากก่อน
รอก่อนนะ
อันนี้คือ ของเรานะ ไม่ใช่บ้านถนนนะ แต่อันนี้เป็นถนนเรามีแม่เลี้ยงอยู่ไม่หยุดพูดเดี๋ยวนี้
เด็กๆ เด็กๆมีรถมารับแล้ว รถหรูเปิดประทุนนี่ทุกคน รถประจำตำแหน่งของอันนาอันดานะคะ
เอามาขึ้นได้ไหมอะคะ
ไปค่ะขึ้นได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะรถประจำตำแหน่งเรานะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้เด็กๆก็นั่งรถประจำตำแหน่งที่เราหามาให้แล้วนะคะ
จับเอาไว้นะคะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะนานาอีคิวบ๊ายบายนะคะ
สนุกจริงจัง
นะคะ เด็กๆกำลังนั่งรถไปเที่ยวนะคะ
เที่ยวสวนสนุก
ใช่ค่ะสวนสนุกนะคะ
โอ้ยทำไมมันลุกง่ายอย่างนี้
นี่นะคะเด็กๆของเรา เป็นยังไงคะรถแรงไหมคะโมเดลรถแรงไหม
ไม่แรงนะ
ไม่แรง
อย่างนั้นเราซื้อแกงเลยอ่ะ
รถซื้อแก
มันจะไม่แรงได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
เบื่อแล้วหน่อยอ่ะนั่งรถคันอื่น
อ๋องั้นคุณรถคันอื่นเหรอ นั่งรถสปอร์ตไหมล่ะ
นั่ง
ได้โอเคเดี๋ยวมาม่าพาไปนั่งรถสปอร์ต นี่นะคะเด็กๆมานั่งรถสปอร์ตกันนะคะทุกคน
ขอนั่งฝั่งนี้
ทุกคนนี่คือรถสปอร์ตนะคะนี่ เด็กๆกำลังจะนั่งรถสปอร์ตไปเที่ยวนะคะ ดานายคิวบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะเด็กๆก็นั่งรถเที่ยวนะคะ ชมวิวธรรมชาติค่ะ คันนี้ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เด็กนั่งฟรีนะคะ
ไปเลยนั่งเปล่า ไปแล้วครับ
รถแรงมากเลยนะคะนี่ นี่นะคะถึงจุดหมายแล้วนะคะเด็กๆก็ลงกันค่ะ
ถึงที่แล้วจ้า สนุกไหมคะ สนุกจังเลย คิ้วคิ้วมากแหม
อีคิวสนุกไหมคะ อีคิวสนุกสุด
ไหมลูก
นุก